งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
นายวุฒิพร สริงคาร ภูมิลำเนาเดิม ตำบลควนศรี อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 14/17 ถนนประชาอุทิศ ตำบลนาสาร อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกิดวันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2505 ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาบริหารการศึกษา ปีพุทธศักราช 2528 จากสถาบันมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ปีพุทธศักราช 2547 จากสถาบันมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ประวัติการทำงานการรับราชการ เริ่มทำงานครั้งแรก ปีพุทธศักราช 2525 ในตำแหน่งครู2ระดับ2โรงเรียนบ้านไสขรบ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่อมาปีพุทธศักราช 2528 ดำรงตำแหน่งอาจารย์1ระดับ3โรงเรียนบ้านไสขรบ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปีพุทธศักราช 2530 ดำรงตำแหน่งอาจารย์1ระดับ3โรงเรียนบ้านควนเนียง อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปีพุทธศักราช 2535 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านนาชะอม ระดับ 4 โรงเรียนบ้านนาชะอม อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2536 จนถึงพุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ระดับ 5 อาจารย์ใหญ่ระดับ 7 ผู้อำนวยการโรงเรียนระดับ 8 โรงเรียนบ้านห้วยชัน อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปีพุทธศักราช 2552 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดวิเวการาม อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาสาร อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี รางวัลหรือความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน รางวัลผู้บริหารโรงเรียนรับโล่รางวัล MOE Award ระดับดีเด่น ปีการศึกษา 2558 ประเภทสถานศึกษา สาขาป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2560 รางวัลผู้บริหารโรงเรียน รับโล่รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2559 จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2560 รางวัลผู้บริหารโรงเรียน รับโล่รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2560 จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2562 รางวัลผู้บริหารโรงเรียน รับโล่รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2562 จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2564 คติพจน์ประจำใจ ทุกความสำเร็จเกิดจากการเริ่มต้น ดังนั้น ถ้าไม่ก้าวออกไป ใกล้แค่ไหนก็ไปไม่ถึง ข้อมูลครอบครัว คู่สมรส นางอุมาพร สริงคาร มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน นายสมเกียรติ ชูส่งแสง ภูมิลำเนาเดิม บ้านทรายขาว อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่อยู่ปัจจุบัน 102 ถนนพิชัยเดชะ ตำบลนาสาร อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกิดวันที่ 5 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2505 ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตรบัณฑิต ปีพุทธศักราช 2528 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา พุทธศักราช 2547 จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประวัติการทำงาน การรับราชการ เริ่มทำงานครั้งแรกปีพุทธศักราช 2534 ในตำแหน่งครูระดับ 3 โรงเรียนพนมเบญจา ต่อมาปีพุทธศักราช 2554 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนสุวรรณ ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านคลองปราบ รางวัลหรือความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 รางวัล100,000ครูดี จากหน่วยงานคุรุสภา รางวัลครูผู้อุทิศตนเพื่อพัฒนาการศึกษา จากหน่วยงานสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี คติประจำในการทำงาน ครูทำหน้าที่ครูเต็มที่ ยึดมั่นจรรยาบรรณ ข้อมูลครอบครัว คู่สมรส นางศศิประภาชูส่งแสง มีบุตรธิดาจำนวน2คน สิ่งที่ตั้งใจจะทำหลังเกษียณอายุราชการ ทำการเกษตรใช้ชีวิตอย่างพอเพียง นางสาวสุลาวรรณใสเกิด ภูมิลำเนาเดิม 115 หมู่ที่ 2 ตำบลน้ำพุ อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่อยู่ปัจจุบัน 115 หมู่ที่ 2 ตำบลน้ำพุ อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกศิลปะ ปีพุทธศักราช 2523 จากสถาบันวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี ระดับปริญญาตรี วิชาเอกเทคโนโลยีทางการศึกษา ปีพุทธศักราช 2527 จากสถาบันวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี ระดับปริญญาโท บริหารการศึกษา ปีพุทธศักราช 2555 จากสถาบันมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน การรับราชการ เริ่มทำงานครั้งแรกปีพุทธศักราช 2536 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพระราชประสงค์1 ต่อมาปีพุทธศักราช 2541 ในตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 5 โรงเรียนบ้านคลองโร ปีพุทธศักราช 2543 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 โรงเรียนบ้านห้วยมุด อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปีพุทธศักราช 2553 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 โรงเรียนบ้านดอนทราย อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปีพุทธศักราช 2555 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 โรงเรียนวัดน้ำพุ อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดท่าเจริญ คติประจำในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด สิ่งที่ตั้งใจจะทำหลังเกษียณอายุราชการ อยู่บ้านดูแลคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงมาหลายปีแล้ว ปีนี้ท่านอายุ 100 ปี ดูแลสวน และไปเที่ยวกับเพื่อนๆบ้างในบางโอกาส
วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร